สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งนะครับของ Icom ไอ ซี สอง จี เอ็กซ์ เอ นะครับเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ไม่มีปุ่มกดนะครับตัวนี้วิธีปรับกำลังส่งมันก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับก็คือมี low กับ high นะครับวิธีปรับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเนี่ยครับ ปุ่มบนนี่ครับ H ทับ L เนี่ยครับกดไปหนึ่งทีครับทำพร้อมกันนะครับปึ๊บอ่านะครับมันจะขึ้น low เห็นไหมครับ อ่าในอยู่ในหมวด low นี้นะครับอ่ามันจะอ่าดีสำหรับประหยัดแบตเตอรี่นะครับอ่าแบตเตอรี่เราจะหมดนะครับเราเฝ้าฟังนะครับเราก็ แนะนำให้ ปรับเป็น low นะครับอ่าถ้าอยากได้แรงๆนะครับก็กดซ้ำไปหนึ่งทีครับให้ low มันหายนะครับอ่ากดซ้ำไปหนึ่งทีครับปึ๊บ อ่าให้ low มันหายแบบนี้ก็คือหมายความว่าส่งแรงส่งไกลนะครับต้องให้ ส่งแบบ high นะครับอ่าบางท่านนะครับมันติดอยู่แบบนี้นะครับอ่ามันติด low อยู่แบบนี้นะครับเวลาท่านส่งเอ๊ะทำไมมันส่งได้ไม่ไกลนะครับสาเหตุที่มันส่งได้ไม่ไกลเพราะมันอ่าติด low นั่นเองนะครับอ่านะครับอ่าหมวด low นะครับหมวดนี้นะครับสำหรับอ่าแบตเตอรี่ท่านใกล้จะหมดนะครับ อ่านะครับหรือเฝ้าฟังนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็น low นะครับแต่ถ้าอยากได้แรงๆทะลุทะลวงนะครับกดซ้ำนะครับปุ๊บอ่าให้ low มันหายแบบนี้นะครับก็คือส่ง high นั่นเองนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ